พิซซงพิซซ่าพุ้นเด้ ถึงหน้าสิคือแจ่วปลาแดกบองกะอย่ามัน <laughs> นี่ก็ฤกษ์งามยามดีจ้า แม่ใช้ให้เฮ็ดพิซซ่าให้หลานกิน แต่ก่อนสิเฮ็ดก็ขอพาลาวไปเฮ็ดธุระอยู่ตลาดก่อนจ้า ความตั้งใจก็สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พุ้นเด้จ้า แฮ่งมื้อนี้มันสวยแล้วก็เลยผิดแผนจ้า ก็เลยพากันมาช้อปปิ้งพุ้นเด้ <laughs> เจ้ร่วมอะเนาะ เจ้ร่วมพามาละลายทรัพย์ โว้ย เว้าไป <laughs> บ่แม่นอีหยังดอก ลาวอยากได้เครื่องห้อยอันในห้องน้ำแหมจ้า แล้วก็เครื่องครัวนิดหน่อย นิดหน่อยที่แปลว่า อีกบ่กี่บาทก็ 1,400 นั่นละ นิดหน่อยอยู่ <laughs> พอแต่ออกจาก DIY ก็ยังไปร้าน 20 บาทอีกอยู่เด้จ้า โพดคัก ขนมาอยู่ คันว่าได้ออกตลาดนี่มีแต่แนวเอาจ้า น้ำมันก็ลืมเติม ได้ฮอดปุ๋ย คันว่าพาแม่ไปธุระนี่ก็ต้องทำใจแน่จ้า 50 ธุระ อีก 50 ก็คือเว้า ฉ่ำ <laughs> เว้าจนลิงหลับ ยังว่าแม่ฉันนั่นน่ะต้องยกถ้วยทองให้แล้ว คันเว้าเรื่องขี้ตักมักได้นี่ก็บ่แพ้คำเว้าคือกันจ้า ลาวไปสวีเดนกลับมาล่าสุด ฮู้บ่จ้า ลาวเอาอีหยังมานำ ลาวซื้อแป้งพิซซ่ามานำกับชีส เออ จึ้งบ่ล่ะ ลาวขนอีหยังมาแน่บุเนี่ยจ้า เอาที่แน่ๆนี่บ่แม่นแต่ขนมปังกับชีสล่ะ คันว่าเห็ดก็โอ้ยเต็มอากลากอยู่จ้า จั่งใดจั่งสิกินเบิด งึดแต่ว่าลาวขนมาได้ดีล่ะจ้า พอได้กลับมาฮอดบ้านแม่ก็จัดของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จ้า แล้วลาวก็บอกเฮาว่าเฮ็ดซอสพิซซ่าแน่ว่าซั่น เออ เอาจัดไปตั๊ว ถามว่าค้านบ่ ก็ค้านอยู่ แต่ก็ว่าก็ต้องเฮ็ด ลาวบอกว่าเฮ็ดให้หลานกินแน่ เออ เอาจัดไป ก่อนสิเฮ็ดอามันก็ขอกินก่อนเด้อ บ่ไหวแล้วหิว <laughs> เฮาก็สิมาหั่นของหั่นหยังเตรียมไว้จ้า นี่ชีส ชีสที่ลาวเอามาตั้งแต่เมืองนอก เออ จึกแล้วจึกอีก <laughs> เฮาก็สิเตรียมซอสเตรียมของไว้จ้า รอเด็กน้อยเลิกเรียนหั้นนะ 4 โมงปู่เขาก็สิไปฮับ แล้วก็ค่อยสิเฮ็ดให้เขากินเทื่อเดียว คันสิเฮ็ดไว้มันก็ย้านมันบ่แซ่บหั้นนะ พอแต่ 4 โมงเฮาก็สิทำการบรรเลงเฮ็ดเลยจ้า เฮาก็สิเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้า มีแค่ฮอทดอก เอาจริงๆ แค่ซอสกับแป้งเฮาก็กินขาดแล้ว พวนเด้ อร่อยเลิศ เบย ย่องเจ้าของก็เป็นคัก <laughs> บ่แม่นอีหยังดอก มันก็มีแต่ฮอทดอกหั้นนะ มื้อวานนี่ก็มีบักนัดอยู่เด้จ้า แต่ว่ากินไปเบิดแล้ว คันบักนัดเหลือก็ว่าสิเอามาใส่กินนำกันนั่นล่ะจ้า แซ่บฮาวายเอียน จักเอียนบ่เอียนล่ะบ่รู้ <laughs> ความหั่นชีสไว้เนาะจ้า ก็คิดว่า เอ้ย มันอาจจะน้อย หรือว่ามันอาจจะหลายไปบ่ฮู้ล่ะ แต่พอเอาเข้าถาดแล้วนั่นติ ลืมคิดจ้าว่า เออ ชีสนี่มันก็ต้องมีรสชาติเค็ม แต่เฮ็ดจั่งใดได้ใส่ไปแล้ว <laughs> เอาคืนก็บ่ได้ นี่จ้า หน้าตาของพิซซ่าของเฮา เอาส่ำนี้ล่ะ ความขี้คร้านเฮ็ดอะเนาะ เฮ็ดให้กินก็จึ้งละล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิราดซอสจ้า กับผงอาริกาโนติ <laughs> เออ นั่นล่ะ แต่ว่าที่แน่หลานฉันเอิ้นพริกไทย จึ้งบ่ล่ะ ใส่ทุกอย่างเสร็จก็พร้อมลุยจ้า แบ่งผู้ละชิ้นสองชิ้น แต่ที่แน่ๆก็คือฉ่ำไม่ไหว ฉ่ำชีสจ้า ยั่วๆเลย ฟาดเข้าไป คำแรกไม่เป็นไร คำสอง ทำไมมันเค็มๆ <laughs> บ่ค่อยจะบ่งบอกในการกินเค็มของเฮาเลย แต่ก็ว่าบ่ว่ากัน เพราะว่าเฮาใส่ชีสไปหลายหั้นนะ ก็กินไปผู้ละชิ้นจ้า ส่วนหลานเฮานั่นก็ผู้ละชิ้นเคิ่งหรือสองชิ้นพุ้นล่ะ ของมักเขาเนาะ แต่ว่าเฮานี่ เออ ชิ้นเดียวก็จุกแล้วจ้า อ้วนแล้ว จึ้ง <laughs> ส่วนที่เหลือก็เอาไปให้ยายเฒ่ากินนำจ้า จักมีแข้วยำบ่บุเนี่ย ก็คือสิยำได้อยู่ดอก เพราะว่าขนมปังก็บ่ได้แข็งหลาย